รายการนี้เป็นรายการทั่วไป เหมาะสำหรับผู้ชมทุกวัย
เช้านี้เร่งเราเอา8 โมงเช้าครับเมื่อคืนไปเล่นคอนเสิร์ตแล้วตอนนี้เพิ่งกลับความจริงไม่อยากกลับยังอยากอยู่ต่อครับแต่ที่ต้องกลับเพราะอยู่ไม่ได้จริงๆเมื่อคืนเล่นคอนเสิร์ตอยู่ที่ผับผับหนึ่งจังหวัดกำแพงเพชรผมโชว์เสร็จ 1:30ด้วยความเหนื่อยล้าแล้วกลิ่นตัวเหม็นหึ่งรีบบึ่งรถกลับจะมาอาบน้ำที่โรงแรมโรงแรมแห่งนี้ค่อนข้างเก่าแก่อยู่ไม่ห่างจากวัดร้างละงมด้วยเสียงตุ๊กแกน่าจะเก่ากว่า10 ปีขาดคนดูแลแต่ที่แน่ๆของทุกอย่างเก่าเหลือเกินเดินอยู่ในโรงแรมด้วยความหดหู่เงียบสงัดและวังเวงทำให้ขนลุกสู้เหลือบไปเห็นรูปภาพเก่าที่หน้าลิฟต์แขวนอยู่ งูหูภาพโบราณมากเลยผมรีบกดลิฟต์และลิฟต์ก็เปิดทันทีผมรีบเข้าลิฟต์และกดชั้น7อย่างด่วนจีอากาศในลิฟต์แสนอับชื้นเต็มที่ถึงชั้น7พอดีก็รีบเข้าห้องทันใดผมถอดเสื้อผ้าและอาบน้ำอย่างไวสระผมและเอาสบู่มาถูตัวขัดขี้ไคลอาบน้ำเสร็จก็เช็ดตัวด้วยความสบายใจพรุ่งนี้เที่ยงเมื่อไหร่จะเช็คเอาท์กลับกรุงเทพพอเสร็จภารกิจผมรีบปิดไฟนอนแอร์ในห้องเย็นฉ่ำมันช่วยดับความร้อนพอหลับได้ไม่นานดันมาฝันเรื่องหลอนได้ยินเสียงหมาหอนในความฝันเราฝันก็คือฝันนั่นเป็นแค่ความฝันผมสะดุ้งตื่นทันทีเพราะเกิดเหตุอัศจรรย์ก็ฝักบัวในห้องน้ำมันดันไหลดังลั่น ใครกันนะผมนอนคนเดียวนี่หว่าผมลุกทันทีตรงไปที่ห้องน้ำเวลาตอนนั้นสักประมาณ 3:00 พอไปถึงห้องน้ำหัวใจผมเต้นตูมตามก็พื้นห้องน้ำมันแห้งสนิทผมตกใจอะไรกันวะหรือว่าผมหูฝาดรู้สึกไม่ดีแล้วใจมันแป้วฉี่จะราดผมรีบข่มตานอนมีอาการขี้ขลาดเอาผ้าห่มมาคลุมโปงเมื่อไหร่จะเช้าสักที ชั่วอึดใจเดียวผมได้กลิ่นเหม็นเน่าเหม็นกลิ่นซากสัตว์เหม็นเน่าซากเก่าใจตกไปอยู่ตะตุ่มเริ่มเปลี่ยวเริ่มเหงาเปิดไฟค้นหาซากเน่าก็ไม่เจอต้นต่อสอดสายสายตาไปที่ประตูและหน้าต่างก็เห็นหญิงสาวชุดขาวผมยาวลางลางผมอยู่ชั้น7แต่เธอมาลอยผ่านหน้าต่างแล้วภาพเธอก็เลือนลางจางหายไปกับตาผมลุกทันทีด้วยความเร็วสุดเหวี่ยงด้วยความตกใจเกือบหัวทิ่มตกเตียงพอถึงหน้าต่างมองออกไปไม่มีระเบียงเพียงแค่นั้นแหละประสาทกินทันทีไม่ไหวแล้วครับผมเปิดไฟนอนให้มันสว่างไว้เพราะความมืดทำให้หลอนไม่รู้จะทำยังไงเลยท่องคาถาชินบัญชรสวดมนต์ขอพรให้พระคุ้มครองพระสงฆ์องค์เจ้าช่วยผมด้วยครับผมสวดไม่ทันไรอยู่ดีๆไฟก็ดับหลับไม่ลงแล้วครับผมอยากจะบ้าตายเธอคนนั้นทำให้เราหัวใจแทบวายผมได้ยินเสียงครวญครางเสียงผู้หญิงร่ำไห้สาวใหญ่คนนั้นนั่งอยู่ปลายเตียงผมเองผมท่องนะโมตัสสะเฮ้อภควะโตเธอนั่งจ้องผมเบ้าตาลึกโบผมขยับตัวไม่ได้คล้ายกับโดนล่ามโซ่พุทโธธัมโมเมื่อไหร่จะเช้าสักทีสิ่งที่เราเห็นนั้นมันคืออะไรกันเสียงที่ได้ยินมันน่ากลัวจนตัวสั่นกลิ่นที่ได้รับมันเป็นกลิ่นอะไรนั่นเรื่องจริงหรือความฝันภาพยังจำติดตาสิ่งที่เราเห็นนั้นมันคืออะไรกันเสียงที่ได้ยินมันน่ากลัวจนตัวสั่นกลิ่นที่ได้รับมันเป็นกลิ่นอะไรนั่นเรื่องจริงหรือความฝันภาพยัง In the end, it doesn't even matter. I had to fall to lose it all. But in the end, it doesn't even matter.
Hey yo, one thing. I don't know why. It doesn't even matter how hard you try. Keep that in mind. I designed this rhyme to explain in due time. All I know, how I so socialize like the host of the party. I spoke, shaked, and made eye contact. Partied and toast, strong arm at Northeast, Southwest Coast. I'm staring out the window, no opportunity to mendo. I tried to sold up. You weaken your system and I had to throw it up. I brought you back on the things like a